ทนายณัฐนะครับ ลูกหนี้ทำบันทึกทำสัญญาทำข้อตกลงว่าถ้าผิดนัดชำระหนี้ให้เจ้าหนี้โพสต์ประจานได้ แบบนี้เจ้าหนี้ทำได้หรือไม่อ่าเมื่อลูกหนี้ผิดนัดแล้วทำบันทึกข้อตกลงทำสัญญาทำหนังสือยินยอมกันว่าถ้าเขาผิดนัดไม่จ่ายเนี่ยให้เจ้าหนี้ไปโพสต์ประจานได้อ่าแบบนี้นะครับเจ้าหนี้เสี่ยงคดีอาญาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาอย่าหาทำนะครับเจ้าหนี้ จากที่เราจะได้เงินคืนเนี่ยเราอาจจะต้องเสียเงินค่าเสียหายให้กับตัวลูกหนี้อ่าเพราะลูกหนี้เนี่ยบางคนเนี่ยตัวแสบครับเขาจะแบล็กเมย์เขาจะไปแจ้งความอ่าเขาจะไปฟ้องร้องกับเจ้าหนี้ในทางคดีอาญาเมื่อเขาผิดนัดเมื่อลูกหนี้ผิดนัดเจ้าหนี้ไปฟ้องเป็นคดีแพ่งนะแบบนี้จะเป็นช่องทางที่กฎหมายให้สิทธิ์เอาไว้แต่ถ้าไปโพสต์ประจานเขาหรือทำโปสเตอร์ไปติดไว้ตามที่ต่างๆแบบนี้ก็จะผิดคดีอาญาเช่นกันต้องระมัดระวังนะครับเจ้าหนี้